สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โน มาแนะนำบ้านพักตากอากาศสไตล์รีสอร์ทนะคะ บนพื้นที่ สองไร่ หนึ่งงาน สามสิบสอง ตารางวาค่ะ พร้อมโฉนดนะคะทุกท่าน และมีสิ่งปลูกสร้างมากมายเลยนะคะ ภายในที่ดินนะคะ มีบ้านหลังใหญ่ชั้นเดียวนะคะ มีครัวค่ะ มี สาม ห้องนอนค่ะทุกท่านหลังใหญ่เนาะ และยังมีหลังเล็กนะคะ หลังเล็กก็มี สาม ห้องนอนและมีห้องครัว มีห้องน้ำในตัวค่ะ รวมแล้วก็มี หก ห้องนอนค่ะทุกท่าน มีเฟอร์นิเจอร์ เตียงนอน ที่นอนครบทุกห้องเลยนะคะ มีห้องโถงใหญ่ มีห้องคาราโอเกะ ติดแอร์ทุกห้องเลยค่ะ รวมแอร์นะคะ มีทั้งหมด แปด ตัวค่ะทุกท่าน มี terrace ยกสูงไว้ชมวิวท้องทุ่งนาด้วยนะคะ ลมโชยๆค่ะ ลมดีบรรยากาศดีนะคะทุกท่าน มีโรงจอดรถนะคะ มีสนามหญ้า มีสวน มีบ่อเลี้ยงปลาค่ะ และมีปลาจำนวนมากเลยนะคะ ในสระน้ำเนาะ จำนวน สอง บ่อด้วยกันค่ะทุกท่าน บรรยากาศดีค่ะ น่าพักผ่อนนะคะ อยู่ไม่ไกลจากถนนสี่เลนนะคะ ถนนมาลัยแมนค่ะทุกท่าน ราคาบ้านหลังนี้นะคะก็ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทค่ะทุกท่าน เจ้าของขายเองนะคะ ไม่ผ่านนายหน้านะคะ ไม่โดนบวกเพิ่มค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นแน่นอนนะคะทุกท่าน ค่าโอน ห้าสิบห้าสิบ ค่ะ บรรยากาศดีๆนะคะ เหมาะสำหรับการทำรีสอร์ท ทำบ้านพักตากอากาศนะคะ ร่มรื่นค่ะ ห้องพักเยอะมากค่ะทุกท่าน พื้นที่ก็กว้างๆนะคะ สองไร่หนึ่งงาน สามสิบสอง ตารางวาพร้อมโอน ท่านใดสนใจนะคะ บ้านหลังนี้อยู่ที่กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ ติดต่อนัดชมพื้นที่จริงก่อนได้นะคะ โทรไปตามเบอร์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์เจ้าของที่ดินแปลงนี้เองเลยนะคะทุกท่าน ไม่ต้องผ่านนายหน้า ไม่ต้องผ่านคนกลางนะคะ JK โน เพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ